คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าสี่สองเก้าแปดเจ็ด ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบรรดินพัฒน์นะครับรายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
เดอะ street รัชดาฉลองครบรอบ ห้า ปี ศูนย์การค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แห่งแรกในไทย เตรียมพร้อมมอบกิจกรรมความสนุกพร้อมโปรโมชั่นใหญ่ลดทั้งศูนย์การค้าสูงสุดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนายพงษ์ศักดิ์ นันตวันกุล กรรมการผู้จัดการ เดอะ street รีเทล เดเวลลอปเมนต์ จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้าเดอะ street รัชดากล่าวว่า ศูนย์การค้าเดอะ street รัชดายังคงมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร รวมถึงร้านต่างๆ ทั้งร้านแฟชั่น ช้อปปิ้ง กิน ดื่ม เที่ยว หรือพื้นที่สำหรับพบปะสังสรรค์ คนทำงาน ครอบครัว คนรักสุขภาพ คนชอบออกกำลังกาย สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าที่ชีวิตไม่ยึดติดกับเวลา โดยในงานครบรอบ ห้า ปี ศูนย์การค้าเดอะ street รัชดา ยังมีกิจกรรม Shop Show Share Music Market เพื่อให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกอย่างมากมายทั้ง Interactive Booth Photo Display Workshop Stage Show พาว ฟรีคอนเสิร์ตกับเหล่าศิลปินมากมาย
เนื่องเนื่องในโอกาสที่ศูนย์การค้าเดอะ street รัชดานะครับก็เราก็เปิดมาครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับ เราก็เลยอยากจะทำกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อจะตอบแทนให้กับทางทางลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีนะครับ โดยที่เราจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม ไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคมนะครับ ในกิจกรรมนะครับเราก็จะมี หลายๆรูปแบบนะครับอัน แรกสุดเลยก็จะเป็นเรื่องของการ ปกติเราจะมี member นะครับ แล้วเราก็จะให้ point กับลูกค้าที่มาใช้บริการในนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มเป็นทั้งหมด ห้า เท่านะครับ เราเรียกว่าโชคชั้นที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของโชคชั้นที่สองนะครับ ก็สามารถที่จะไปจับฉลากได้ ถ้าเกิดท่านซื้อสินค้าครบ สองร้อย บาทนะครับ ท่านก็สามารถจะไปจับฉลากแล้วก็ได้ double point เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ในเรื่องของโชคชั้นที่สามนะครับ ท่านก็สามารถที่จะไป ซื้อครบ ห้าร้อย บาทได้แลกกระเป๋าเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้แลกกระเป๋าขนาดกลาง และถ้าเกิดเป็นเรื่องซื้อครบ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้เป็นร่มนะครับ แล้วก็ในโชคชั้นที่สี่นะครับ เราได้มีการร่วมมือกับทาง ดี แท็ก นะครับ สำหรับลูกค้า ดี แท็ก ทุกๆท่านนะครับ ที่ใช้ ดี แท็ก อยู่นะครับ ท่านสามารถจะซื้อโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หรือว่าเป็น สองพันสามร้อย บาท ท่านก็สามารถที่จะมาแลกเราได้เลยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจัดเตรียมแล้วสุดท้ายนะครับ ในวันที่เราครบรอบ ยี่สิบห้า มกราคม ในปีหน้านะครับ เราก็จะมีกิจกรรมใหญ่ของเราที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะมีทางศิลปินน้องนนท์นะครับ ก็ที่จะมาทำแล้วก็จะมีน้องนะครับ อ่าซึ่งจะมาเริ่มกิจกรรมเรื่องของคอนเสิร์ตแล้วก็มีการจัดตลาดนัดด้านหน้าด้วย เราจะเรียกว่า The Street Festival ครับ แล้วก็จะมีศิลปินด้วยนะครับในนอกเหนือจากเวิร์กช็อปทุกวันเสาร์แล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่เสาร์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์ในเดือนหน้าครับ เราก็จะมีศิลปินทยอยมานะครับ จะเป็นศิลปินที่เราได้เป็นที่ได้รับความนิยมนะครับทยอยมาเล่น ดนตรีให้กับทางเราฟังนะครับ จะอยู่ภายในของศูนย์การค้าเดอะ street เอง
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่สักนิดนึงฝาก The Street รัชดาสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ขออนุญาตฝากศูนย์การค้าเดอะ street รัชดานะครับ จริงๆ ศูนย์การค้าเดอะ street รัชดาเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราคิดว่าเราเป็นศูนย์การค้าที่เป็นเพื่อนกับทุกๆท่านในทุกช่วงเวลานะครับ เราก็จะใช้คำว่าชีวิตไม่ยึดติดกับเวลานะครับ ถ้าท่านจะมาในเวลาไหนก็ได้ ท่านจะมาดื่มกินนะครับ จะมาซื้อกาแฟ จะมาทานอาหาร หรือจะมาออกกำลังกายนะครับ ทุกกิจกรรมเนี่ยเรามีให้หมดในที่นี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านมาใช้บริการที่นี่ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ทาง IPM Update ของเรานั้นได้อัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวอะไรต้องติดตามกันเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ช่อง Beauty Club เอช ดี และช่องโชว์สีภาค เอช ดี IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับบอลธินภัทรต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ